การเชื่อมโยงการดำเนินงานเครือข่ายแปลงใหญ่ลำไย ตำบลบ้านมาง อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา และศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง การลงมือทำคือคำตอบ
ทำความรู้จักประธานศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติชัย มะนะ ประธาน สวก อำเภอเจียงม่วน
ปัจจุบันทำกิจกรรมการเกษตรอะไรบ้างคะ
การดำเนินงานของ สวก นะครับ ก็จะมีศูนย์เครือข่ายอยู่ 19 ศูนย์ของอำเภอเจียงม่วน แล้วก็จะมีกิจกรรมภายใน สวก ก็จะมีเรื่องของการทำนาข้าว การผลิตเมล็ดพันธุ์ จะเน้นเรื่องของการลดการใช้สารเคมีและลดต้นทุนการผลิต ก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของปศุสัตว์ ก็จะมีการเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงงัว จะเน้นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต เรื่องที่สามก็จะเป็นเรื่องของการผลิตลำไยคุณภาพ การทำระบบน้ำภายในแปลง การตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้ได้ลำไยที่มีคุณภาพที่ดีขึ้น และเรื่องที่สี่ก็เป็นเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน แล้วก็ทำสารชีวภัณฑ์ใช้ภายในแปลงนะครับ ก็จะมีเรื่องของการทำปุ๋ยน้ำหมัก ปุ๋ยหมัก แล้วก็เรื่องที่ห้าก็จะเป็นเรื่องของการประมง ก็จะมีการเลี้ยงปลาในนาข้าว การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ แล้วก็เลี้ยงปลาในกระชังบก เรื่องที่หกครับ จะเป็นเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือน และก็เรื่องการทำต้นทุนอาชีพ
หลังจากดำเนินงาน สพก เกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการดำเนินงานของ สวก ก็มีเกษตรกรให้ความสนใจในการเข้ามาเฮียนฮู้ เข้ามาศึกษาดูงานภายใน สวก บ่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิตลำไย การทำปุ๋ยน้ำชีวภาพ การเลี้ยงสัตว์ การทำนาข้าว เกษตรกรก็มีความสนใจในการทำเกษตร แล้วก็นำไปประยุกต์ใช้กับสวนของตัวเกษตรกรที่เข้ามาศึกษาดูงาน แล้วก็เข้ามาสอบถาม
ช่วยพูดถึงความสำเร็จของสพกหน่อยนะคะ
สวกเป็นของชุมชน เป็นตี้สร้างสรรค์นวัตกรรม แล้วกับบ่มเพาะเกษตรกรให้ความรู้ทางด้านการเกษตรแก่เกษตรกร เกษตรกรในพื้นที่สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการผลิตสินค้า และปรับเปลี่ยนระบบการทำการเกษตร เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง การลงมือทำคือคำตอบ
การเชื่อมโยงระหว่างสพกกับแปลงใหญ่ลำไยเป็นยังไงบ้างคะ
การเชื่อมโยงระหว่างสวกกับแปลงใหญ่ลำไย ก็จะมีเรื่องของการศึกษาดูงาน การฝึกอบรมกับสมาชิกของแปลงใหญ่
เรามาทำความรู้จักกับแปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านมางกันต่อเลยนะคะ
ผมเกษมดาวดึงส์ครับ ประธานแปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านมาง มีสมาชิกกลุ่มอยู่ 30 ราย พื้นที่จำนวน 343 ไร่
ช่วยเล่าความเป็นมาของแปลงใหญ่ลำไยให้ฟังหน่อยนะคะ
สำหรับประวัติความเป็นไปเป็นมาของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบล บ้านหมางนั่นนะครับแต่ต้นเดิมทีนั่นนะ มีจำนวนอยู่ 7 คนนะครับ ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกลำไยในเจียงม่วน ประสบปัญหาในการผลิตลำไยที่ บ่มีคุณภาพแล้วก็ทำให้ราคาผลผลิตตกต่ำ นะครับ ก็เลยไปศึกษาดูงานหลายตีนะครับจึงสรุปได้ว่า ควรจะ รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะตั้งเป็นวิสาหกิจ จะได้ดำเนินการการทำลำไยคุณภาพไปในทิศทางเดียวกัน นะครับ ก็เลย รวมกลุ่มกับ7คนไปจัดตั้งวิสาหกิจชุมชนในปีพศ 2558 นะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมาก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยการที่ได้นำแนวทางของการทำเกษตรที่ดีนะครับ หรือ GAP มาเป็นแนวทางการพัฒนาคุณภาพของลำไยนะครับทำให้ลำไยของกลุ่มมีคุณภาพขึ้นและขายได้ราคาขึ้นนะครับ ในปีพศ 2562สมาชิกทั้งหมดก็ เข้าประชุมนะครับ เห็นว่าในกลุ่มของเขา มีความพร้อมนะครับที่จะเข้าร่วมเป็นแปลงใหญ่ก็เลย ขอจัดตั้งแปลงใหญ่ผ่านเกษตรอำเภอ นะครับ แล้วก็ ขอให้ทางเกษตรอำเภอเป็นปีเลี้ยงในแปลงใหญ่ของตำบลบ้านมางครับผม
การดำเนินงานของกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยเป็นยังไงบ้างคะ
การทำกิจกรรมของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลบ้านมางนั่นนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพลำไย เราจะมีการประชุม และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับในด้านต่างๆที่ทำให้ลำไยของเรามีคุณภาพนะครับ เช่น การลดต้นทุนในเรื่องของ การตัดแต่งกิ่งนะครับ เขาจะเน้นในส่วนของสวนของเขาคือต้นเตี้ยนะครับ เพื่อที่จะดูแลจัดการลำไยเขาง่าย จะลดต้นทุนเรื่องของด้านแรงงานนะครับ การตรวจวิเคราะห์ดินนะครับ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ของ ที่เขาตรวจมานะครับ เพื่อที่จะ ลดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับให้ตรงกับความต้องการของพืช ลำไยของเขาแต่ละช่วงครับผม ในการเพิ่มผลผลิตของ ลำไยของกลุ่มนั่นจะเน้นในเรื่องของการตัดแต่งช่อนะครับ ในส่วนของตัดแต่งกิ่งนั้นยังบ่ปอนะครับ เมื่อผลผลิตลำไยออกช่อออกหน่วยลูก มาแล้วนะครับ ดูปริมาณ ลูกลำไยถ้ามีปริมาณมากเกินไป นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้จะทำให้ลำไยบ่มีคุณภาพ แล้วก็น้ำหนักก็คงบ่ดีนะครับ คุณภาพบ่ได้นะครับ ก็ต้องมีการตัดแต่งช่อนะครับ ช่อผลให้มันมีขนาดที่ มีจำนวนผลที่พอเหมาะนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกมันโตได้เกรดดีๆ ราคามันจะสูงขึ้นนะครับ อันนี้คือเป็นการเพิ่ม ผลผลิตแหมทางหนึ่งนะครับ ในส่วนของการฮื้อน้ำนะครับ ต้องฮื้อระบบน้ำที่มีประสิทธิภาพนะครับ เช่นการฮื้อน้ำโดยระบบสปริงเกอร์นะครับ เพื่อที่จะฮื้อหนึ่งประหยัดในเรื่องของน้ำตัวประหยัดในต้นทุนในการฮื้อน้ำตัวนะครับ แล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพของการฮื้อน้ำเนี่ย ประโยชน์สูงสุดกับต้นไม้นะครับ ในการพัฒนาคุณภาพลำไยของสมาชิกในกลุ่มของผมนั่นจะเน้นในเรื่องของการ ทำตามระบบของ GAP เป็นหลักนะครับ ซึ่งจะ สิ่งแวดล้อมจะเน้นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม เน้นความปลอดภัยของผู้บริโภค และก็ความปลอดภัยของตัวเกษตรกรเองนะครับ ในส่วนของ คุณภาพลำไยนั่น สมาชิกจะเน้นไปเรื่องของการทำลำไยสดช่อนะครับ ซึ่งลำไยสดช่อนี่จะขายได้ในราคาที่สูงขึ้น แต่ต้องทำคุณภาพให้ดีนะครับ เป็นไปตามระบบของ GAP มีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและก็ ผู้ปฏิบัติในสวนนะครับคือตัวของเกษตรกรเองนะครับ
แล้วทางกลุ่มมีการจัดการกลุ่มยังไงคะ
ในการจัดการกลุ่มของสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลบ้านมางนั่นเฮาร่างกฎเกณฑ์ข้อบังคับต่างๆของกลุ่ม ซึ่งทั้งสมาชิกทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่เฮาตั้งไว้นะครับ ในส่วนของการประชุม เฮาก็ต้องจัดประชุมเป็นประจำนะครับ เป็นประจำเพื่อที่จะมาสรุปแนวทางของการพัฒนาลำไยให้มีคุณภาพ แล้วก็ปัญหาอุปสรรคในการผลิตลำไยของเขาเพื่อที่จะหาแนวทางในการแก้ไข หรือขอสนับสนุนในส่วนของปัญหาที่ทางส่วนราชการเปิ้นได้แก้ปัญหาได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของแหล่งน้ำภัยแล้งภัยพิบัติต่างๆนะครับ ซึ่งจะต้องได้ประชุมกันตลอดนะครับ เพื่อที่จะ นำมาพิจารณา เป็นช่วงๆในการผลิตลำไยของแต่ละฤดูครับผม
ในการรวมกลุ่มทำให้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะ
การดำเนินการในรูปแบบกลุ่มนั่นนะครับ ในเรื่องของปัญหา ก็คือความพร้อมของสมาชิก ผู้ปลูกลำไยในกลุ่มมีความพร้อม บ่เท่ากันนะครับ เช่นในเรื่องของเงินทุน เช่นของแหล่งน้ำนะครับ ในเรื่องของความสมบูรณ์ของดินที่ปลูกลำไยอยู่นะครับ ในส่วนของ องค์ความรู้ของเกษตรกรเองในการที่พัฒนาคุณภาพก็ มีความรู้ก็บ่เท่ากันนะครับ
แล้วทางกลุ่มแก้ไขปัญหายังไงคะ
ส่วนการแก้ไขปัญหาในการบริหารจัดการของกลุ่มนั่นนะครับ ทาง สมาชิกที่ได้ประชุม กันนะครับ ก็ จะ ได้ขอไปทางสำนักงานเกษตรเพื่อที่จะขอวิทยากรที่มีองค์ความรู้ มาอบรมในกลุ่มให้การพัฒนาลำไยของ สมาชิกให้เป็นในทิศทางเดียวกันนะครับ ในส่วนของ การแก้ปัญหาปรับปรุงดินนั่นจะผ่าน ไปทางพัฒนาที่ดินจังหวัดนะครับ เพื่อที่จะมาตรวจวิเคราะห์ดินของแต่ละสวน ว่าสวนใดที่บ่มีความสมบูรณ์ก็จะพัฒนาปรับปรุงฟื้นฟูดินให้มีความสมบูรณ์นะครับ ในด้านของ แหล่งน้ำนะครับ ซึ่งทาง กลุ่มได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัด บางส่วนเพื่อที่จะมาพัฒนาระบบน้ำของสมาชิกที่มีศักยภาพ มีแหล่งน้ำที่เพียงพอ ทำเป็นระบบ สปริงเกอร์นะครับ เพื่อที่ให้การหื้อน้ำของลำไยมีคุณภาพขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือการแก้ปัญหาในส่วนของสมาชิกในกลุ่มครับผม
ทางกลุ่มมีการทำการตลาดอย่างไรบ้างคะ
นะครับ ในส่วนการตลาดของ กลุ่มแปลงใหญ่ตำบลบ้านมางนั่นนะครับเขาจะเน้นสมาชิกคือผลิตลำไยสดช่อนะครับ ซึ่ง จะได้ราคาดีนะครับ แล้วก็ ส่งตลาดภายนอก หรือภายในประเทศนะครับ ซึ่ง ที่ผ่านมาก็จะมีแม่ก๊าป้อก๊าที่ภายนอกมาซื้อเป็นประจำในราคาที่สูงขึ้นครับ ในส่วนของตลาดออนไลน์ ก็จะมอบให้ยังสมาร์ทที่อยู่ในเป็นสมาชิกในกลุ่ม บริหารจัดการในเรื่องของตลาดส่วนนี้เข้าไปเป็นแหมช่องทางหนึ่ง ในส่วนลำไยบางส่วนนะครับ ก็ได้มีการแปรรูปเป็นลำไยเนื้อสีทองนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มช่องทางตลาดแหมด้านหนึ่ง ซึ่งที่ผ่านมา สมาชิกของกลุ่ม ก็มีหลายช่องทางนะครับ ที่จะจำหน่าย ลำไยของกลุ่มออกไปในราคาที่สูงขึ้นนะครับ
อิสรีวิไลรัตน์เป็นเลขานุการของกลุ่มลำไยแปลงใหญ่ตำบลบ้านมางอำเภอเชียงม่วน และเป็นยังสมาร์ทของจังหวัดพะเยาเจ้า ในส่วนที่รับผิดชอบคือส่วนการตลาดออนไลน์ของลำไยคุณภาพ กลุ่มเราได้มีการลงพื้นที่เพื่อคัดสรรแต่ละสวนเรื่องคุณภาพ โดยมีคณะกรรมการของเราได้พิจารณาคุณภาพของแต่ละสวน เพื่อที่จะได้ลำไยที่มีคุณภาพไปขายในช่องทางออนไลน์
แปลงต้นแบบ กลุ่มแปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านมาง
แม่ถนอมจันตา
ครับซึ่งแม่ถนอมจันตานี่เป็นแปลงเจ้าของแปลงต้นแบบนะครับของสมาชิกในกลุ่มนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาได้มีการศึกษาดูงานของเกษตรกรสวนใกล้เคียงในพื้นที่อำเภอเชียงม่วน มาศึกษาดูงานมีเป็นประจำนะครับผม
ความสำเร็จของกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยตำบลบ้านมาง
ความสำเร็จในการรวมกลุ่มของกลุ่มแปลงใหญ่ตำบลบ้านมางนั่นนะครับกลุ่มแปลงใหญ่ได้ริเริ่มในเรื่องของการทำลำไยคุณภาพนะครับ และก็ลำไยนอกฤดู ซึ่งในกลุ่มมีแปลงต้นแบบของสมาชิกอยู่หลายแปลงนะครับ ซึ่งได้รับความสนใจคนในพื้นที่นะครับ ผู้ปลูกลำไยในพื้นที่ได้มาศึกษาดูงานและมาเรียนรู้นะครับ แล้วก็อำเภอใกล้เคียงเข้ามาศึกษาดูงานอยู่หลายอำเภอครับผม
การเชื่อมโยงระหว่าง แปลงใหญ่ลำไยกับสพก
และแปลงใหญ่กับสพกซึ่งจะขาดกันบ่ได้เลย เพราะว่าสพกเป็นแหล่งเรียนรู้ของคนในชุมชนนะครับแปลงใหญ่ได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้ในศูนย์สพกในส่วนของที่สมาชิกอยากจะเรียนรู้ในด้านต่างๆที่สพกมีฮื้อนะครับ ในส่วนของสมาชิกของกลุ่มนะครับ ซึ่งบางสวนทำและมีคุณภาพนะครับ ก็จะใช้พื้นที่ของสปกเนี่ยไปถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ที่ปลูกลำไยให้มีคุณภาพ มุ่งปรับเปลี่ยนการเกษตรในพื้นที่ขนาดใหญ่ เพื่อช่วยลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรรายย่อย มาสู่การรวมกลุ่มที่สามารถใช้เครื่องมือ เครื่องจักรกลมาช่วยในการผลิตเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น มีความสามารถในการจัดการการผลิตอย่างมืออาชีพทำให้คุณภาพสินค้าได้มาตรฐาน สามารถเข้าถึงการตลาด และมีอำนาจต่อรองทางการตลาดได้ครับผม